สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Kamon เช่นเคยนะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนิยายกันอีกแล้วนะคะ คือเราห่างหายจากการรีวิวนิยายไปค่อนข้างจะนานมากๆนะคะ ประมาณแบบ2เดือนได้มั้ง เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะทุกคน คืองานค่อนข้างจะยุ่งมากทั้งงานในแล้วก็ยังมีงานอื่นด้วย วันนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็จะนำนิยายสนุกๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันเช่นเคย เรื่องนี้นะคะจะมีชื่อเรื่องค่อนข้างยาวทีเดียว เรื่องเจ้าวายร้ายทั้ง3มาให้แม่เลี้ยงอย่างข้ากล่อมเกลาเสียดีๆ เป็นนิยายที่เราได้ไปอ่านมาใน Fiction Log นะคะทุกคน แล้วก็สนุกมากๆเรื่องนี้ เป็นแนวทะลุมิติแล้วก็เข้าไปแบบเลี้ยงเด็กนะคะเพื่อนๆ โอเค ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ นิยายเรื่องนี้จะเป็นแนวทะลุมิตินะคะ ทะลุมิติเข้าไปในนิยายอีกทีหนึ่งเนาะ ซึ่งนางเอกของเรื่องนี้จริงๆชาติเดิมจะมีชื่อว่าถังหลี่ ถังหลี่เนี่ยนะคะ เมื่อเธอได้ตายไปเธอก็ได้เข้ามาอยู่ในนิยายเรื่องเส้นทางสู่ฮองเฮา ซึ่งเส้นทางสู่ฮองเฮาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันก่อนว่าเรื่องราวของเขาเป็นยังไงเนาะ เรื่องราวของเส้นทางสู่ฮองเฮาเนี่ยนะคะ ก็จะมีนางเอกสาวที่มีชื่อว่ากู้อิน กู้อินตามท้องเรื่องเดิมเนี่ย เธอจะเกิดมาเป็นลูกสาวของชาวนายากจนคนหนึ่ง แต่ว่าได้แต่งงานไปเป็นอนุในตระกูลที่ร่ำรวยใช่ไหมคะ แล้วก็ถูกคนในตระกูลนั้นน่ะใส่ความหาว่าคบชู้สู่ชาย ทีนี้หลังจากที่โดนใส่ความไปแล้วเนี่ย กู้อินก็โดนโบยจนตาย แล้วก็ได้กลับชาติมาเกิดใหม่โดยที่เธอกลับมาเกิดใหม่เนี่ย เธอก็กลายเป็นตัวร้ายไปเลย เธอได้เข้าไปสวมรอยเป็นบุตรสาวของแม่ทัพคนหนึ่ง แล้วก็จัดการทำให้บุตรสาวตัวจริงของแม่ทัพคนนั้นเนี่ยถูกขายไปกับซ่องนะคะ จากนั้นตัวเองก็เลือกที่จะแต่งงานกับองค์ชายสาม ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เข้าใกล้บัลลังก์มากที่สุด ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางสู่ฮองเฮานั่นเอง ตัดภาพมาที่ถังหลี่บ้างนะคะ ถังหลี่พอได้หลุดมาในนิยายเรื่องนี้แล้วเนี่ย เธอก็จะมากลายเป็นบุตรสาวของแม่ทัพตัวจริง ซึ่งถูกขายไปที่ซ่องแห่งนั้น แต่ว่าเรื่องราวมันกลับพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าในวันแรกที่เธอแบบหลุดเข้ามาในนิยายเรื่องนี้แล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันจะมีจอมวายร้ายคนหนึ่งของเรื่องนะคะ ของนิยายดั้งเดิมที่ชื่อว่าเว่ยฉิง คนนี้นะคะ ก็จะกลายมาเป็นพระเอกของเราเนาะ เว่ยฉิงก็จะมาไถ่ตัวถังหลี่นะคะ แล้วก็พาไปเป็นภรรยาของตัวเองที่บ้าน ซึ่งเว่ยฉิงคนนี้นะคะ จะเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งฐานะยากจนเนาะ แล้วก็จะมีลักษณะแบบทรงโจรนิดๆนะคะ มีความเถื่อนๆดุๆ ตัวเนี่ยตัวสูงใหญ่มากๆ สูงถึง 195 เลยทีเดียว แล้วผู้ชายคนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นจอมวายร้ายตัวฉกาจของนิยายดั้งเดิมเลย เพราะว่าเขาเนี่ยจะนำกองทัพเสือแล้วก็กองทัพหมาป่า บุกไปชิงบัลลังก์ตามท้องเรื่องเดิมนั่นเอง ซึ่งความน่ารักของนิยายเรื่องนี้นะคะ ก็คือว่าพระเอกของเราจะคลั่งรักมากๆทุกคน คือจากแต่ก่อนที่เขาเป็นคนแบบคนดิบคนเถื่อนคนป่าอะไรแบบเนี้ย พอนางเอกเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเขาค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ กลายเป็นคนที่แบบอ่อนโยนมากขึ้น คลั่งรักนางเอกมากขึ้น แล้วก็ชื่นชมในตัวนางเอกด้วย เพราะว่านางเอกจะมารักลูกเขามากๆ เพราะว่าพระเอกคนนี้จะมีลูกอยู่แล้วนะคะ ทุกคนมีลูกอยู่แล้วทั้งหมด3คน แต่ว่าลูกทั้ง3คนนี้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขานะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาไปเก็บเด็กมาจากที่ต่างๆกัน แล้วก็เอามาเลี้ยงดูด้วยความสงสาร แล้วสาเหตุที่พระเอกไปซื้อตัวนางเอกมาจากซ่องเนี่ยนะคะ ก็เพื่อจะมาให้เลี้ยงเด็กทั้ง3คนนี้แหละ ช่วยเขาเลี้ยงเด็กประมาณนั้น แล้วคือลูกของเขาเนี่ยน่ารักมากๆเพื่อนๆ เขาจะมีลูกชาย2คน แล้วก็ลูกสาวคนเล็ก1คน ซึ่งเด็กๆทั้ง3คนเนี่ยนะคะ โตขึ้นไปก็จะกลายไปเป็นแบบเสนาบดี กลายไปเป็นพ่อค้า กลายไปเป็นแม่ทัพหญิงอย่างเงี้ย แต่ว่าจุดจบของทั้ง3คนเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้พอนางเอกเข้ามาในนิยายเรื่องนี้นะคะ ก็จะรู้เรื่องเกี่ยวกับจุดจบของลูกๆตัวเองใช่ไหม นางเอกก็จะมาคอยเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆนะคะ ก็จะแบบมาเลี้ยงดูมาให้ความอ่อนโยนมาให้ความรัก ทำให้เด็กๆทั้ง3คนเนี้ยไม่เดินไปในทางที่ผิดนะคะทุกคน แล้วทีเนี้ยเราจะบอกว่าในหมู่บ้านแห่งเนี้ยนะคะ ก็คือว่ามันจะมีผู้หญิงหลายคนที่แบบอยากจะมาแต่งงานกับพระเอกอะแต่ว่าผู้หญิงทุกคนที่ไม่ยอมมาแต่งงานกับพระเอกก็เพราะว่าเด็ก3คนนี้แหละ เพราะว่าไม่อยากจะได้เด็กมาเป็นภาระในครอบครัวนะคะ ดังนั้นผู้หญิงพวกนั้นนะคะ ก็จะมายื่นข้อเสนอให้พระเอกเนี่ย เอาเด็กๆอะไปฝากเอาไว้ที่อื่น เอาไปยกให้คนอื่นเลี้ยง แล้วตัวเองจะยอมมาแต่งงานด้วยประมาณนั้น แต่ที่ผ่านมาพระเอกก็คือไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมทิ้งเด็กไปไหน แล้วก็เลยไปรับนางเอกเนี่ยแหละมาจากซ่องนะคะ เพื่อจะให้มาเป็นแม่ของเด็กๆพวกนี้นั่นเอง แล้วหลังจากที่นางเอกได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้แล้วนะคะ ก็คือว่าเด็กๆพวกเนี้ย ก็จะพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบเอาใจนางเอก มันก็จะมีเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ ที่แบบว่าสมมติว่าเวลาพระเอกซื้อลูกอมมาฝากเด็กๆพวกเนี้ย เด็กๆก็จะทำทีเป็นแบบว่าข้าอิ่มแล้วข้าไม่กิน เพื่อที่จะเอาลูกอมพวกเนี้ยไปให้แม่ตัวเอง ก็คือว่าอยากจะแบ่งปันนั่นเอง หรืออย่างลูกคนโตเนี่ยนะคะ อายุประมาณสักประถมเนี่ย เขาก็จะรู้ว่าแม่เนี่ยไม่ชอบกินโจ๊ก เขาก็จะอาศัยเวลาจังหวะที่นางเอกนอนหลับออกไปหาผักป่าต่างๆ มาทำอาหารให้นางเอกกิน ประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าเด็กๆทั้ง3คนเนี้ย รักนางเอกมากๆเลย แล้วคือมันไม่ได้มีแต่ลูกๆที่รักนางเอกนะคะ แต่ว่าตัวของนางเอกเองก็เป็นคนที่รักเด็กมากๆเหมือนกัน ดังนั้นพอนางเอกเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้แล้วนะคะ ก็จะเข้ามาแบบเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตต่างๆ เข้ามาเป็นดาวนำโชคให้กับครอบครัวนี้ด้วย ก็จะมีตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นการทำอาหารอย่างเงี้ย คือปกติเวลาพระเอกเลี้ยงเด็กๆเนี่ยนะคะ เขาก็จะแบบ เลี้ยงแบบว่าเขาเลี้ยงแบบผู้ชายอ่ะเพื่อนๆ คือเขาก็ทำอาหารไม่ค่อยจะเป็นใช่ไหม เวลาเขาออกไปหาของปงของป่ามาอย่างเงี้ย เขาก็โยนหมูลงหม้อแล้วก็แบบปรุงไม่เป็นน่ะ ทีนี้นางเอกพอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกว่าโอ้โห ตัวเองหงุดหงิดมากๆที่ต้องมากินอาหารแบบนี้ ที่เด็กๆต้องมากินอาหารแบบนี้ ตัวเองก็เลยแบบลงมือทำอาหารเอง ซึ่งนางเอกก็จะมีความสามารถในการทำอาหารติดตัวมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วนะคะ รวมถึงเรื่องของการแบบเย็บปักอะไรต่างๆ คือนางเอกก็ทำเป็นหมดเลย ดังนั้นนะคะ นางเอกก็จะเข้ามาแบบเป็นอะไรที่เหมือนกับเยียวยาครอบครัวนี้ เป็นส่วนที่เติมเต็มให้เด็กๆทั้งหลายเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองมีแม่จริงๆสักที แล้วนอกจากนี้นางเอกก็จะยังมี skill ของการฝันถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระเอกที่จะต้องถูกตัดขาในอนาคต คือว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่พระเอกจะต้องขึ้นเขาไปนะคะ แล้วก็ไปถูกหมาป่ากัด แต่ว่าในความฝันนั้นน่ะ จริงๆแล้วมันไม่มีใครไปช่วยพระเอกเลย มันเลยทำให้พระเอกเนี่ยขาติดเชื้อนะคะ แล้วก็ต้องตัดขาออกไป ดังนั้นพอนางเอกฝันถึงเหตุการณ์นี้ล่วงหน้าแล้วเนี่ย นางเอกก็จะไปตามคนมาช่วยพระเอกนะคะ แล้วก็ตัวเองจะเป็นคนที่แบกพระเอกขึ้นหลังตัวเองลงมารักษาได้ทันเวลาพอดี แล้วในช่วงเวลานั้นนะคะ นางเอกก็จะต้องกลายมาเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่ช่วงหนึ่งด้วย เพราะว่า พระเอกไม่สามารถจะใช้การขาได้ชั่วระยะหนึ่ง มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่นางเอกจะต้องหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวมาเลี้ยงดูเด็กๆทั้ง3คน นางเอกก็จะแบบมีความหัวการค้านะคะ เพื่อนๆก็จะไปติดต่อขอเป็นตัวแทนจำหน่ายถุงผ้าปักเอย ไปขายถุงหอมเอยอะไรแบบเนี้ย ก็จะค่อยๆขยายกิจการแบบใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเถ้าแก่เนี้ย ขายแป้งชาติขายนู่นขายนี่ไปเรื่อยๆ แล้วนอกจากนี้ก็ยังไปช่วยชีวิตตัวละครสำคัญอีกหลายๆตัวเลย เพราะว่าตัวเองมี skill ของความฝันล่วงหน้าใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนางเอกก็จะสามารถไปช่วยตัวละครตัวนั้นตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาให้ไปในทางที่มันดีขึ้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องเจ้าวายร้ายทั้ง3นะคะ หลังจากนี้จะเป็นความรู้สึกหลังอ่านของเราแล้วนะ ความรู้สึกหลังอ่านของเรานะคะเพื่อนๆก็อย่างแรกเลยเนี่ยข้อดีของนิยายเรื่องนี้ก็คือว่าเขาเป็นนิยายที่ภาษาค่อนข้างจะอ่านง่ายมากๆคือถ้าใครที่มีความกังวลนะคะว่ามันเป็นนิยายแปลใช่ไหมคะทุกคนถ้าใครที่กังวลว่ามันจะแบบใช้ภาษาค่อนข้างอ่านยากหรือว่าดำเนินเรื่องเนี่ยค่อนข้างช้าเรื่องนี้คือไม่เลยเรื่องนี้จะแบบภาษาอ่านง่ายมากแล้วก็ดำเนินเรื่องได้เร็วมากๆด้วย อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบเกี่ยวกับนิยายเรื่องนี้นะคะก็คือว่ามันจะเป็นนิยายที่ค่อนข้างจะอ่านเพลินหมายความว่าเขาจะแบบค่อยๆดำเนินเนื้อเรื่องไปเป็นชีวิตประจำวันของครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนาะ แล้วนอกจากเนี้ยเขาก็จะยังมีการแบบสอดแทรกข้อคิดต่างๆผ่านตัวละครที่นางเอกจะต้องเจอในเรื่อง คือในนิยายเรื่องนี้นะคะนางเอกจะต้องมีบทบาทที่จะแบบแบกเรื่องค่อนข้างเยอะกว่าคนอื่น ดังนั้นนางเอกจะได้เจอคนในหลายๆรูปแบบมากๆไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่แบบเด็กคนนึงมีบิดาไม่เอาไหนกินเหล้าเมายาให้ภรรยาเลี้ยงดูหรือบางครอบครัวนะคะก็จะเป็นครอบครัวที่เนรคุณคนที่มีพระคุณกับตัวเองต้องการฮุบกิจการวางแผนต่างๆนานาอะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งครอบครัวของพี่สาวของพระเอกเองนะคะในเรื่องเนี่ย ที่แบบพี่สาวพระเอกค่อนข้างจะอ่อนแอมากๆพ่อแม่สามีบอกว่าไม่ให้ติดต่อกับน้องชายเพราะว่าแต่ก่อนพระเอกยากจนมากๆใช่ไหม พี่สาวก็ยอมตัดขาดน้องชายจริงๆนะคะเพราะว่าไม่กล้ามีปากมีเสียง ซึ่งพอตอนหลังนางเอกก็จะเข้ามาแบบแต่งงานกับพระเอกแล้วก็ทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นพี่สาวก็ถูกบังคับนะคะจากพ่อแม่สามีให้เอาสามีตัวเองเนี่ยมาฝากแบบให้เป็นลูกน้องของนางเอก ซึ่งพี่เขยคนนี้ก็จะเป็นตัวแสบของเรื่องเลยนะก็จะเป็นคนที่หนักไม่เอาเบาไม่สู้แล้วก็ยังขี้ขโมยด้วย ดังนั้นนะคะนางเอกจะได้เจอกับคนที่แบบหลากหลายรูปแบบมากๆในนิยายแล้วก็เหมือนกับว่าเราจะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะว่านางเอกเขาจะแบบใช้วิธีการไหนในการแบบ แก้เผ็ดจับผิดคนพวกเนี้ย ความสนุกมันอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆส่วนในด้านของความสัมพันธ์ของตัวละครพระเอกนางเอกนะคะก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ที่ toxic แน่นอนพระเอกนางเอกรักกันดีมากๆแต่ว่าเขาจะมีแบบอุปสรรคที่เป็นอุปสรรคภายนอกซะมากกว่า เนื่องจากว่าทางฝั่งของนางเอกเองก็ต้องต่อสู้นะคะก็ต้องแบบสร้างธุรกิจสร้างกิจการขึ้นมาเป็นเถ้าแก่เนี้ยใช่ไหม ดังนั้นมันก็จะเจอแบบคนที่เข้ามาอิจฉาริษยามีศัตรูตรงนั้นตรงนี้ตัวเล็กตัวน้อยแบบ มาตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะทุกคน ส่วนพระเอกก็จะเข้ามาแบบคอยช่วยนางเอกในการแก้ไขปัญหาต่างๆตรงนี้ด้วย คือมันจะเป็นฟีลแบบว่าเหมือนกับเราไปนั่งดูชีวิตของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่ารักมากๆมีตัวของนางเอกที่เป็นแม่ที่รักลูกรักสามีแล้วก็ตัวของพระเอกเองก็คือแบบคลั่งรักนางเอกตลอดเวลาอยากจะกินนางเอกตลอดเวลาอยากจะแบบหอมนางเอกจูบนางเอกนู่นนี่นั่นตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่แบบอ่านแล้วค่อนข้างจะใจฟูนะคะทุกคน ดังนั้นนิยายเรื่องนี้ในภาพรวมนะ เราก็จะแนะนำสำหรับคนที่ค่อนข้างจะแบบเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตประจำวันทั่วไปเครียดกับงานเครียดกับอะไรแบบนี้ชีวิตของเราอะเนาะ นิยายเรื่องนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้แบบปล่อยใจปล่อยจอยอ่านเพลินอ่านแบบได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้แบบใช้สมองอะไรหนักมาก ไม่ได้มีดราม่าที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันต้องซ้ำเติมจิตใจเข้าไปอีกอะไรแบบนี้นะคะทุกคน และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวนิยายเรื่องเจ้าวายร้ายทั้ง3มาให้แม่เลี้ยงอย่างข้ากล่อมเกลาเสียดีๆ จากเรานะคะ ถ้าเกิดใครสนใจลองไปหาอ่านได้ใน Fiction Log นะคะทุกคน นิยายเรื่องนี้จะไม่ได้มีเป็นเล่มนะ จะเป็นแบบนิยายรายตอนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาฝากทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็ไปก่อนนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนเราเป็นพิเศษนะคะ สามารถกดตัว S ขอบคุณหรือว่า S Super Thanks ที่มุมขวาล่างได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า